ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ช่อง salmon-zaa channel ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะกลับมาในเรื่องของการอ่านผลเลือดนะครับ ซึ่งเป็นการอ่านผลเลือดเกี่ยวกับค่า CBC ก็คือความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะครับ ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยจะมีเม็ดเลือดอยู่ 3 ชนิดนะครับ ก็คือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือดนะครับ สำหรับค่าผลเลือดที่เกี่ยวกับเม็ดเลือดแดง ผมจะทำสัญลักษณ์โดยการ ขีดเส้นแดงไว้ที่ค่าผลเลือดนั้นนะครับ ส่วนเม็ดเลือดขาวเนี่ยผมจะทำสัญลักษณ์ขีดเส้นสีน้ำเงินนะครับ ส่วน ค่าเกี่ยวกับเกล็ดเลือดเนี่ยผมจะทำเส้นปะไว้นะครับผมตามที่เห็นหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเราจะมา แปลผลเลือดกันนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเม็ดเลือดเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 ชนิดนะครับผมจะให้ดูรูปจำลองนะฮะ เม็ดเลือดชนิดแรกคือเม็ดเลือดแดงนะครับ มีหน้าที่เกี่ยวกับลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะครับไปเลี้ยงอวัยวะหรือส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ถ้าเรามีจำนวนเม็ดเลือดแดงน้อย การลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็จะไม่เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียนะครับ เม็ดเลือดชนิดที่2ครับเป็นเลือดขาว เม็ดเลือดขาวมีหน้าที่เป็นทหารให้เรานะครับ คอยดักจับแล้วก็จัดการสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเรา มันจะแบ่งตัวแล้วก็ไปจัดการ กับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายเรานะครับ แล้วก็เม็ดเลือดชนิดที่ 3 เป็นเกล็ดเลือดซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดนะครับ เกล็ดเลือดเนี่ยมีหน้าที่ในการห้ามเลือดเวลาเราเกิดบาดแผลหรือเกิดอุบัติเหตุ มันจะรวมตัวกันเกาะกลุ่มกันเป็นลิ่มเลือดเป็นลิ่มเลือดนะฮะเพื่อห้ามไม่ให้เลือดเนี่ยไหลออกจากร่างกายเรามากเกินไปนะครับ กลับมาเรื่องการอ่านผลเลือดนะครับ ก็อย่างที่บอกในคลิป ที่ผ่านๆมาเกี่ยวกับการอ่านผลเลือดนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าค่า ผลเลือดของเราแต่ละค่าเนี่ยมันปกติหรือไม่ปกตินะครับ การอ่านผลเนี่ยก็ง่ายๆครับ ก็คือเราดูที่ช่อง Result ก่อนนะครับ ช่อง Result นี่ก็คือผลเลือดของเราเองที่เราได้จากการเจาะเลือดตรวจสุขภาพประจำปีของเรานะครับ เทียบกับnormal range นะครับ ซึ่งบางสถานพยาบาลเนี่ยเรียกว่า reference range นะครับ ซึ่ง ถ้า ค่าผลเลือดของเรานะครับที่อยู่ในช่อง result เนี่ย มันอยู่ในช่วง normal range หรืออยู่ในช่วงปกติ ก็แปลความหมายได้ว่ารายการเลือดของเรารายการนั้นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่นอกช่วงก็คือผิดปกติ ไม่ว่าจะ ค่าน้อยกว่าช่วงหรือมากกว่าช่วงปกติก็คือผิดปกติหมดนะครับ แต่การอ่านผลหรือแปลผลเนี่ยจะต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูทีละรายการนะครับก่อนอื่นผมขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ค่า normal range หรือ reference range ของแต่ละสถานพยาบาลเนี่ยอาจจะมีค่าแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะฮะขึ้นอยู่กับเทคนิคการตรวจของแต่ละสถานพยาบาลนะครับ เรามาดูค่าของกลุ่มเม็ดเลือดแดงก่อนนะครับ ผมจะให้ดู 3 ค่าแรกก่อนนะครับ ก็คือค่า RBC ค่า RBC บอกเกี่ยวกับปริมาณของเม็ดเลือดแดงนะครับ ค่า HB ก็คือฮีโมโกลบินบอกปริมาณฮีโมโกลบิน ซึ่งปริมาณฮีโมโกลบินมากก็จะมีปริมาณเม็ดเลือดแดงมากไปด้วย ซึ่งมันก็จะบอกปริมาณเม็ดเลือดแดงในทางอ้อมนะครับ HCT คือค่าฮีมาโตคริตเป็นค่าที่บอกสัดส่วนของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง ก็คือ 2 ค่านี้ก็บอกปริมาณเม็ดเลือดแดงในทางอ้อมเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการแปลผลเนี่ยก็จะแปลผลในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้า 3 ค่านี้นะครับ ต่ำกว่าช่วงปกตินะครับ ซึ่งเราดูจากnormal range นะครับ ถ้า อยู่นอกช่วง normal range ซึ่งน้อยกว่าค่าช่วงปกติ เราจะแปลความได้ว่า เรามีภาวะเลือดจางนะครับ จากการขาดธาตุเหล็กหรือโรคทาลัสซีเมียนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม 3 ค่านี้สูงกว่า มีค่าสูงกว่าช่วงปกติ ก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า เรามีภาวะเลือดข้นนะฮะมีปริมาณเม็ดเลือดแดงที่มากเกินไปนะครับ การมีภาวะเลือดข้นก็ไม่ดีนะครับ หมายความว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะจับกลุ่มกันเป็นก้อนนะฮะทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดขนาดเล็กก็คือหลอดเลือดฝอยนะครับ ถ้ามีภาวะผิดปกติก็ต้องปรึกษาแพทย์นะครับผม กลุ่มต่อมาครับ ค่า MCV กับ MCH ไอ้สองค่านี้นะครับเป็นการบอกเกี่ยวกับขนาดเม็ดเลือดแดงนะฮะ ซึ่ง ค่า MCV เนี่ยย่อมาจาก mean cell volume นะครับ MCH ย่อมาจาก mean cell hemoglobin นะครับ การที่ เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีขนาดเล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปก็บอกได้ถึงภาวะที่ผิดปกติของเม็ดเลือดแดงนะครับ มาดูครับถ้าค่าMCV นะครับของเม็ดเลือดแดง หรือค่า MCH นะครับก็คือ ค่าระดับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงเนี่ย มีค่าต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ เราก็แปลความหมายได้ว่านะครับ เรามีภาวะเลือดจางเกี่ยวกับการขาดธาตุเหล็ก หรือเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับสองค่านี้นะครับสูงกว่าเกณฑ์ปกติ หมายความว่าเราก็เป็นภาวะ เราก็มีขนาดเม็ดเลือดแดงเนี่ยที่ใหญ่กว่าปกตินะครับ ก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าเกิดจากภาวะโลหิตจางจากการขาด วิตามิน B2 หรือธาตุโฟเลตนะครับ หรือมีการ สร้างเม็ดเลือดที่ผิดปกติของไขกระดูก หรือว่าเป็นภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำกว่าปกตินะครับ อีกค่าหนึ่งที่บอกเกี่ยวกับ ค่าขนาดของเม็ดเลือดแดงก็คือ บรรทัดล่างสุดนะฮะ RDW RDW เนี่ย เป็นการบอกความแปรปรวนของขนาดเม็ดเลือดแดง หมายความว่าถ้าค่านี้เนี่ยสูงกว่าช่วงปกติ หมายความว่าเม็ดเลือดแดงของท่านเนี่ยมีหลายขนาดหลากหลายมากทั้งขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างประมาณนี้นะครับ ซึ่งการที่ขนาดเม็ดเลือดไม่เท่ากันเนี่ยก็บอกถึงภาวะที่เม็ดเลือดแดงของท่านเนี่ยผิดปกตินะครับ ถ้าภาวะปกติเนี่ยเม็ดเลือดแดงจะมีขนาดเท่าๆกันพอๆกันนะครับ ซึ่งขนาดเม็ดเลือดแดงที่ใหญ่กว่าปกติ หรือเล็กกว่าปกติเนี่ยผมก็ได้บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับ ว่าอ่านผลอย่างไรนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าเม็ดเลือดแดงนะครับ มีขนาดเล็กกว่าปกตินะครับ ค่า MCV และ MCH เนี่ยจะมี ถ้ามีขนาดเล็กกว่าปกติเนี่ยจะอยู่นอกช่วงก็คือจะมีค่าต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินะครับ ก็แปลความหมายได้ว่าท่านมีภาวะเลือดจางเกี่ยวกับการขาดธาตุเหล็กหรือโรคทาลัสซีเมียนะครับ ถ้า 2 ค่านี้นะครับ มีค่ามากกว่าเกณฑ์ปกติ หมายความว่าขนาดเม็ดเลือดแดงของท่านเนี่ยใหญ่กว่าปกตินะครับ ซึ่งแปลความหมายได้ว่าท่านมีภาวะเลือดจาง จากการขาดธาตุ โฟเลตหรือวิตามิน B12 หรือมีภาวะที่ ไขกระดูกของท่านเนี่ยสร้างเม็ดเลือดที่ผิดปกติ หรือว่าภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนที่มีปริมาณต่ำนะครับ มาดูอีกค่านึงครับ MCHC MCHC เนี่ยเป็นค่าเกี่ยวกับ บอกเกี่ยวกับ ค่าเฉลี่ยความเข้มข้นของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะครับ ซึ่ง มันก็บอก ปริมาณของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงทางอ้อมนะครับ ถ้าค่านี้เนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ต่ำกว่าเกณฑ์หมายความว่า เม็ดเลือดแดงแต่ละเซลล์ของท่านเนี่ยมีความเข้มข้นของฮีโมโกลบินน้อยนะครับ ก็คือพบได้ในภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กหรือโรคทาลัสซีเมียนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่านี้นะครับ สูงกว่าเกณฑ์ปกติ หมายความว่า ความเข้มข้นของฮีโมโกลบิน ในเม็ดเลือดแดงแต่ละเซลล์เนี่ยมีขนาดมีปริมาณความเข้มข้นเนี่ยมากกว่าปกติ จะพบในภาวะเลือดจางจากการ ที่เม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกนะครับ เนื่องจาก ภาวะแพ้ภูมิตัวเองหรือภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองนะฮะ เช่นโรค SLE เป็นต้นนะครับ ค่านี้นะครับ ค่าของเม็ดเลือดแดงจะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปกลุ่มเม็ดเลือดขาวมั่ง ซึ่งผมทำสัญลักษณ์เป็น ขีดเส้นสีน้ำเงินนะฮะ ปริมาณเม็ดเลือดขาวครับก็คือ WBC ดูค่านี้เป็นหลักก่อนนะฮะ ถ้าค่านี้นะครับ ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ หมายความว่าท่านมีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่น้อยกว่าปกติ หมายความว่าภูมิคุ้มกันท่านบกพร่องนะฮะ ก็คือมีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่น้อยเกินไป ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเนี่ยภูมิต้านทานของท่านก็จะสู้กับเชื้อโรคไม่ได้นะฮะ ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะฮะ มีภาวะผิดปกติอย่างนี้ แล้วก็ <coughs> ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ปริมาณเม็ดเลือดขาวของท่านสูงกว่าช่วงปกติ ก็แปลความหมายได้ว่าท่านมีภาวะติดเชื้อนะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่บอกไปตอนแรกเม็ดเลือดขาวเนี่ย มีหน้าที่เป็นทหารให้กับร่างกายเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคเข้ามา มันก็จะแบ่งตัว ให้มากกว่าภาวะปกติเพื่อจัดการกับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายของเรานะฮะ ฉะนั้นการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์ปกติ ก็แสดงแปลผลได้ว่าภาวะนั้นท่านมีการติดเชื้อนะครับ ซึ่งจะติดเชื้อชนิดอะไรบ้าง เราก็ดู เม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดนะครับ ดูค่าของเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดประกอบต่อมานะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ย ชนิดย่อยๆก็มีอยู่ 5 ประเภทนะครับ ตามที่ผมขีดเส้นสีน้ำเงินไว้นะครับ มาดูชนิดแรกก่อนครับ ค่านิวโทรฟิลนะครับ นิวโทรฟิลเนี่ย เป็นเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่าผลเลือดนิวโทรฟิลของท่านเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์ปกตินะครับ ก็หมายความว่า ท่านอาจจะเกิดภาวะการติดเชื้อแบคทีเรียแบบเฉียบพลันนะครับ เม็ดเลือดขาวชนิดต่อมาคือลิมโฟไซต์นะครับลิมโฟไซต์ มีหน้าที่ เป็นเม็ดเลือดขาวที่มีหน้าที่เกี่ยวกับต่อต้านเชื้อไวรัสนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลิมโฟไซต์ ค่าลิมโฟไซต์ของท่านสูงกว่าเกณฑ์ปกติก็หมายความว่าภาวะของท่านเนี่ยจะเกิดภาวะการติดเชื้อไวรัสอย่างเฉียบพลันนะฮะเช่น โรคอีสุกอีใสโรคเริมโรคหัดนะครับซึ่งการติดเชื้อไวรัสแบบเฉียบพลันก็จะทำให้ผลเลือดค่าลิมโฟไซต์สูงกว่าปกติในตอนนั้นนะครับ ครับต่อมาครับค่าเม็ดเลือดขาวชนิดโมโนไซต์นะครับ ถ้าค่าโมโนไซต์ มีค่าสูงกว่าเกณฑ์ปกติจะแปลผลได้ว่าท่านมีภาวะติดเชื้อเรื้อรังเช่นติดเชื้อราเชื้อวัณโรคนะครับหรือการติดเชื้อแบคทีเรียที่หัวใจนะครับหรือมีการอักเสบของข้อประเภทรูมาตอยด์เป็นต้นนะครับผม ค่าต่อมาครับค่า eosinophil ค่าเม็ดเลือดขาวตัวนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับต่อต้าน พยาธินะฮะ หรือต่อต้านการแพ้และการอักเสบถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่า eosinophil เม็ดเลือดขาวของท่านสูงกว่าเกณฑ์ปกตินะครับก็แปลความหมายได้ว่า ท่านอาจจะมีเชื้อพยาธิอยู่ในตัวนะครับหรือว่าท่านมีภาวะภูมิแพ้หรือการอักเสบเป็นต้นนะครับผม ค่าเม็ดเลือดขาวชนิดสุดท้ายนะครับบาโซฟิลนะครับบาโซฟิลจะมีหน้าที่ เกี่ยวกับ บทบาทเกี่ยวกับการอักเสบหรือภูมิแพ้นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่าเม็ดเลือดขาวของท่านบาโซฟิลมีค่าสูงกว่าปกติหมายความว่า ในสภาวะนั้นนะครับท่านอาจจะมีการแพ้บางอย่างเช่นแพ้อาหาร เป็นผื่นลมพิษหรือภาวะอักเสบเรื้อรังเช่น เป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นต้นนะครับจะแปลความหมายได้ประมาณนี้นะฮะเม็ดเลือดขาว นะครับมาค่าเม็ดเลือดกลุ่มสุดท้ายครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือค่าเกล็ดเลือดนะครับ ค่าเกล็ดเลือดเนี่ย ถ้ามีปริมาณต่ำกว่าปกติ หมายความว่าท่านมีปริมาณเกล็ดเลือดที่น้อยกว่าปกติ ฉะนั้นเวลาท่านเกิดแผลหรือเกิดอุบัติเหตุ เลือดท่านจะหยุดไหลช้านะครับ เพราะว่าปริมาณเกล็ดเลือดเนี่ยมีหน้าที่ห้ามเลือด ฉะนั้นถ้ามันมีจำนวนไม่เพียงพอก็จะทำให้เลือดหยุดไหลช้านะครับ ถ้ามีปริมาณมากกว่าปกตินะครับ ค่า platelet เนี่ยค่าเกล็ดเลือดมีปริมาณมากกว่าช่วงปกติก็ไม่ดีเหมือนกัน หมายความว่า เลือดของท่านเนี่ยจะแข็งตัวได้ง่ายเกินไปนะฮะ การแข็งตัวของเลือดเนี่ย มันจะทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดต้องซึ่งก็ถือว่าไม่ดีนะครับ อีกค่าหนึ่งที่เกี่ยวกับ เกล็ดเลือดนะครับก็คือ ค่า platelet from smear หมายถึงว่าเป็นค่าเกี่ยวกับการย้อมสีของเกล็ดเลือดนะฮะ ถ้าขึ้นคำว่า adequate แปลว่ามีปริมาณที่เพียงพอนะครับ หมายความว่าปริมาณเกล็ดเลือดของท่านเนี่ยมีเพียงพอในการ ห้ามการหยุดไหลของเลือดนะครับ ค่าจะประมาณนี้นะครับผม อีกค่าหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับค่าเม็ดเลือดแดงก็คือ RBC morphology หมายถึงรูปร่างของ เม็ดเลือดแดงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่า ผลเลือดของท่านขึ้นคำว่า normal แสดงว่ารูปร่างของเม็ดเลือดแดงท่านปกตินะครับ ไม่มีอะไร แต่ถ้าขึ้นเป็นค่าอื่นเนี่ย ก็หมายความว่าค่า รูปร่างของเม็ดเลือดแดงของท่านเนี่ยผิดปกติ ซึ่งต้องดู ว่าผิดปกติในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งก็ต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับ เป็นต้นนะครับผม การอ่านผลเลือด CBC นะครับ ความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยกด ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะนำเสนอ การอ่านผลเลือด เรื่องอะไรอีกก็ขอให้ติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ